โอ้ เยอะมาก เยอะจะไม่รู้จะเก็บยังไงอะเยอะมาก ชิม <laughs> ชิมแค่โอ้อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ดกดำ ดกดำ ดูดูลูกพี่ อืมไม่ธรรมดาเยอะ โอ้ยเจ๊งทุกคน สวัสดีค่ะ <coughs> กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ เราเก็บราสเบอร์รี่ไปใช่ไหม แต่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนของ Saskatoon นะคะ เดี๋ยวภาษาอังกฤษบีขึ้นชื่อให้ดูทุกคน เยอะมาก ดูค่ะ อืม เยอะแบบเยอะไม่ไหวอะทุกคน อืม เดี๋ยวให้ดูลูกมันก่อน ลูก โอ้โห ดูทุกคนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม นะ ลูกเขาจะมีความแบบ ดูค่ะ แดง ดำ โอ้ย จะไม่รู้จะอธิบายยังไง คือเยอะมากๆ เยอะมากๆเลยนะทุกคน นี่ ก่อนที่จะเริ่มคลิป กินไปก่อนแล้วจ้ะ กินไปก่อนแล้ว อืม ดีมากๆเลยเนาะ วิตามินพุ่งมากช่วงนี้ แต่ว่าอันเนี้ย ไม่ทำลายฟัน เพราะว่ามันไม่เปรี้ยว มันหวานมาก หวานสุดๆเลยอ่ะ อืม ถ้าเขาถามว่าเธอกินหรือเปล่า บอกว่าไม่กินไม่ได้เนี่ย โกหกไม่ได้ดูปาก <laughs> ดูปากสิ อืม แต่ว่าอันเนี้ยยังน้อยกว่า อืม บลูเบอร์รี่เนาะ บลูเบอร์รี่อะปากจะดำ คือดำเลยอะ อืม กินลูกสองลูกก็ดำ โอ้ดูจ้า ดิดิง ติ๊กอยู่ข้างหลัง อ่ะ ดูค่ะ มันก็จะมีแบบว่า โอ้ยตัดกับท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าแบบสีฟ้ามาก ดูค่ะ บีก็จะเลือกเก็บเฉพาะลูกใหญ่ๆเนาะ ดู โอ้ เยอะมาก เยอะจะไม่รู้จะเก็บยังไงอะ เยอะมาก นี่ <coughs> ฝั่งนี้บ้างดีกว่า ฝั่งนี้บ้างนี่ บอกพี่ติ๊กเลือกแต่ลูกใหญ่ๆแล้วมันจะอร่อย รสชาติมันแตกต่างกันอืมทุกคน กิ่งจะหักอยู่แล้วอะไอแบบนี้จะหวานนะคะ ดูแบบนี้จะหวาน อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะเมิน หมื่น หมื่น โอ้โหนี่ มันจะมีสองพันนะพันแบบเนี้ย พันสูง นะเดี๋ยวดูให้ดูกว้างๆนะพันสูงกับพันเตี้ยแต่พันเตี้ยดูค่ะลูก อืม เข้าไปทำน้ำผลไม้เนี่ย อันนี้อร่อย หมายถึงว่ามันได้เยอะอะอืมแต่ว่าถ้ากินสดๆอันนี้อร่อยกว่า เนี่ยเอาแบบเนี้ยเนี่ย อันนี้แบบนี้อร่อยกว่าอร่อยอร่อยกว่าจริงๆทุกคน นะ ลูกเขาดู ลูกใหญ่กว่าแล้วอร่อยกว่า ชิม <laughs> ชิมแค่ อืมพี่ว่า โอ้ อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ดกดำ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 นี่ลูกแบบนี้อร่อย ลูกแบบนี้อร่อยนี่ นี่อร่อย โอ้ย นี่ลูกแบบนี้อร่อย อืม ชิม โอ้เยอะมาก ดูจ้านี่ อันนี้ก็คือ Saskatoon นะคะ เยอะมากอยู่ห้าตัวตันเนี่ย <gasps> ทุกคนดูเยอะมากเยอะสุดๆเลยดู
Hyvä, ettei se kohta maksettu.
อืม
Pääsis eroon supikoirista.
อืม
Jossain
ของสวนนำไปเลยจ้ะเจ้าของสวน นำไปเลย
Supihan on siis, sehän on just näitä, sehän on se, mikä on levinnyt, joka ei kuulu. Sehän on mun käsityksen mukaan, se on just sillä listalla,
อ้าวไปไหนแล้ว ลูกพี่
Se on, on.
โอ้
mikä, mikä on niin kuin, ei kuulu Suomen luontoon ja pitäisi päästä eroon.
โห นู่น
Just nimenomaan sen takia ja koko, koko toi koko vesilintukanta.
นี่จ้ะ
Mitä suoraan päästä?
Aha, onhan tää paljon, paljon tavaraa näkyy olevan.
อืม อ้าวไปไหนล่ะ
Onks nää nyt minkä ikäisiä noin suurin piirtein nää?
Tämä on kaksituhattayksitoista.
Yksitoista, okei.
Tämä kolme viimeistä
อื ม
Okei, no joo.
ไปไม่ได้หรอกเบียร์
Hyvin se on
Melkein
มด
kasvanut sekin, mutta jos se saa aurinkoa joka paikassa.
มุด มุด
saattaa olla helppoa
มุด
tämän
<laughs> โอ้ โอ้ยทุกคนดู ทุกคนดูสิทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะโอ้ยดูสิ
Niin.
เนี่ยเราจะเลือกเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆแบบนี้นี่
Joo, eikä me nyt oteta varmaan kovin paljon, mutta tota noin, niin mä ehkä mehu kokeilen vähän.
นี่จ้ะ อืม ดู นี่
Kyllä.
Sitten mehun sekaan laita vähän tota jotain punaisviinimarjaa, marja-aronia tai jotain,
อื ม
että tämä on makea marja, tämä on täysin
Niin.
Tosi makea.
hapoton.
Joo.
Kaipaa ne pikkasen siihen.
Niin, niin.
อืม
Se on se.
Aroniat ei taida vaan olla vielä valmiita. En mä kyllä tosin ole katsellut niitä.
Ei ole, ei ole, ei ole,
Niin me luulen, joo.
ei ole. Meillä, meillä on yksi pensas ja sitten viinimarjaa kohta alkaa olemaan varmaan
Joo. Vähän tosin niitä tuo
นี่ บีต้องเลือกเอาลูกแบบนี้ ถ้าลูกสีแดงเนี่ยทุกคนมันหวานจัดเลยเนาะ
pärjättää ja
Kevät lannoitteen ja
หวานจัด ดู
syyslannoitteen ja
เขาบอกหมดพี่ติ๊กก็คุยกับเขาเขายิ่งชอบคุยเนาะ
se itse niin tuntee
no niin se on omenakin tavallaan ja mikä vaan,
อืม อืม
Ei ne paljon pelannut.
että jo, joku vuosi on hyvä, joku on.
ดู
Ne koitti alussa, mutta tuntui niin toivottomalta. Ai kun liikaa.
Mutta nyt yksi vinkki, niin helpommin
Niin, ei, ei, ei. Ei me K P L:n pelinä
ดู ลุงฝั่งนู้นบอกโอ้ก็ไม่รู้จะเก็บอะไรตรงไหนเนาะมันเยอะเกินว่ะ
peli aina pelannut. Ei nekin pelaa niin aila.
Kyllä, kyllä.
นี่มีทุกแถวนะทุกคนคนเก็บเนี่ยมีทุกแถว
Eilähän ne on.
Niin me näin tuossa oli jo vähän oli
เพราะถ้ามาวันธรรมดาอย่างเงี้ยคนจะไม่เยอะไงวันนี้บีมาวันพุธเนาะอาจจะลงคลิปเลย
joo.
Joutuu
Joo.
นะคะ
vetämään toisella kädellä.
หรือไม่ก็ลงวัน พฤหัสนี่ดู
Joo, joo, vähän laittaa vasta.
โอ้ดูอืม
Kuinka menee,
อืมดู สิ
kuinka se menee tuohon, mutta okei.
Mutta eikä ne,
Niin peli.
jos astiat
Pojat puhu sitä, kato. Mm.
เยอะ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 ยังไม่รู้ จะเยอะยังไงทุกคน
Niin, niin.
<coughs> รสชาติอันเนี้ยมันจะหวานคือ หวาน
Joo, joo.
หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบหวาน
Morjestelu.
เออเขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะเอาไปทำเมหุก็คือเอาไปทำน้ำผลไม้ให้เอาไปผสมกับอะไรที่เปรี้ยวๆเออแล้วมันจะอร่อยมากแต่คือหวานเจี๊ยบเนี่ยหมายถึงว่า <coughs> หวานมีรสชาตินะหวานมีรสชาตินะคะไม่ใช่หวานแบบ
Eikö sä
หวานแหลมหวานอ่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเออนั่นแหละ
Onko se sun vanha Anttilan talo? Joo.
นี่อืมดู
Joo.
เยอะเกินโอ้ไม่รู้จะเก็บตรงไหนไม่รู้จะเก็บตรงไหนแต่ดีหน่อยได้ยืนเก็บไม่ต้องก้มไปฝั่งนี้บ้างเก็บทุกต้นเดี๋ยวทุกเดี๋ยวเดี๋ยวต้นหน่อยใจดูกวาดเลยเหรอลูกพี่กวาดเลยเหรอพี่ติ๊กเพิ่งมาครั้งแรกของพี่ติ๊กนะ first time ใช่ไหมดูโอ้โหดูลมดีมากลมโอ้โหดูลูกพี่อืมไม่ธรรมดาเยอะโอ้ยบีก็ได้แต่โอ้ยเดินไปเดินมา <laughs> เยอะจัดไปน่าเดินกินดูโอ้ยเยอะเกินเยอะเกินเบอร์ อุ้ยอุ้ยโอ้
Paljon liikaa siinä on.
อืม
Kun tulee pakkaset, niin viimeistään silloin ne käy kyllä varmaan tässä
Varmaan.
herkuttelemaan.
Niin. นี่ทุกคนบีได้ประมาณนี้ บีได้ประมาณนี้พี่ติ๊ก เอ้าก็นึกว่าจะได้เยอะกว่า โอ้ยเอาไปทำไมล่ะลูกพี่สีสีแดงนะ <coughs> นี่ลูกพี่เก็บลูกสีแดง โอ้นี่น่าจะพอแล้วล่ะบีว่านี่ เอาไปกินสดๆเอาเน่าก็เอาไป โอ้โอ้ลูกพี่ <coughs> ไม่สวยเลย นี่ดูของบี ลูกเบลเลอร์ แดงไม่มีเลย
Tuo tuo, mutta mitä sä meinaat tehdä siitä?
เชื่อตามหมดเลยนะ
Niin.
แล้วนี่ไปจ่ายตังค์จ้ะ
Muistatko, mitä sanoo
ดูอะไร
Rutin tila mustikasta, jos meinaa mehua tehdä? Siihen pitää ottaa vähän varsia mukaan.
อืม
Ei siitä muuta.
Ei sitten tuu mitään. โอ้ยเยอะ <coughs> เยอะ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 นั่งเก็บเลยจ้าตอนนี้ไม่ไหวโอ้ยไป
Eikö näitä voisi
ไป
poimia mustikkaa?
นี่ของบี
Viljaa jauhetaan. Mm. Niitä laitetaan vähän myllyä.
นี่ของพี่ติ๊กดู ลูกแดง โอ้ไม่รู้จะเก็บมาทำไม
Sinne me laitetaan
ดูของบีมีแต่ลูกดำๆ
kauraa, ohraa, vehnää, spelttiä,
โอ้ดู มีแต่ลูกใหญ่
pellavaa, jyvinä.
ๆผู้ชายเก็บ เนาะโอ้
Päivän annos jauhetaan joka päivä.
ตายอ่ะเดี๋ยวช่างค่ะ
Silloin jyvästä ei ota mitään pois, niin
Mm.
silloin kun pystyy sitten, niin
Joo.
อันนี้ของบี Yksi kolme neljä.
Mä katson, että se oli nolla, mutta olihan siinä jotain.
Yksi kolme neljä.
Yksi, kolme, neljä,
niin joo.
Heittelä.
jotain. Yksi, kolme, neljä, viisi,
อ่า
Joo, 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 joo.
yksi.